สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarphar channel ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ว่าในวันที่13กุมภาพันธ์นั้นดาวพระอาทิตย์ค่ะโคจรนะคะไปอยู่ร่วมราศีกับดาวพระพฤหัสเป็นดาวคู่มิตรนะคะจะส่งผลอย่างไรต่อทั้งหมด12ลัคนาราศีค่ะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดนะคะก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarphar channel ทาง YouTube ด้วยนะคะ เมื่อดวงดาวนะคะมีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีนะคะย่อมส่งผลต่อทั้งหมด12ราศีอย่างแน่นอนเลยนะคะแต่ละราศีนะคะความหมายก็ไม่เหมือนกันนะคะแล้วก็ผลกระทบก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะบางลัคนาราศีก็เป็นผลดีบางลัคนาราศีนะคะก็เป็นผลในทางที่ไม่ดีนะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าดาวดวงนั้นนะคะมีความหมายอย่างไรในพื้นดวงของลัคนานั้นๆนะคะในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะดาวพระอาทิตย์นะคะโคจรนะคะไปอยู่ร่วมกับดาวพระพฤหัสเป็นดาวคู่มิตรนะคะและก็อยู่ในภพสุภะซึ่งดาวพระอาทิตย์ดวงนี้นะคะก็หมายถึงนะคะภพสหัชชะก็คือหมายถึงนะคะเพื่อนฝูงคนรอบข้างสังคมพี่น้องของท่านนะคะรวมไปถึงนะคะการเดินทางระยะสั้นๆการติดต่อสื่อสารกันนะคะอาจจะเป็นการคมนาคมการโทรศัพท์อย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะและ ดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะชาวลัคนาราศีมิถุนก็หมายถึงนะคะคู่ครองคนรักของท่าน หรือหมายถึงหุ้นส่วนหรือบริษัทห้างร้านต่างๆที่ท่านผู้ชมไปทำงานด้วยนะคะหรือไปมี connection ด้วยและอีกภพเรือนหนึ่งนะคะก็หมายถึงการงานของท่านนั่นเองนะคะ ตรงจุดนี้นะคะก็จะพยากรณ์นะคะอย่างละเอียดให้ท่านผู้ชมนะคะเพื่อท่านผู้ชมจะได้นำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับชีวิตของท่านไปปรับกับการงานของท่านเพื่อประโยชน์สูงสุดนะคะ อันดับแรกเลยนะคะตรงจุดนี้นะคะชาวลัคนาราศีมิถุนบางท่านนะคะที่มีอาชีพเกี่ยวกับตัวแทนนายหน้าตัวแทนประกันหรืออาจจะเป็นการซื้อมาขายไปการติดต่อสื่อสารการขนส่งหรือการเดินทางระยะสั้นๆบางท่านนะคะก็อาจจะมีธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวก็เป็นไปได้นะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะเป็นไปในทางที่ดีขึ้นค่ะงานต่างๆเหล่านี้นะคะจะส่งผลดีให้กับท่านเป็นอย่างมากๆเลยและในตรงจุดนี้อีกเช่นเดียวกันนะคะท่านก็จะได้มีหุ้นส่วนที่ดีมีบริษัทห้างร้านต่างๆที่มีความมั่นคงและเป็นที่น่าเชื่อถือในช่วงระยะเวลานี้นะคะคอย support ท่านนั่นเองนะคะถือว่าการงานของท่านตรงจุดนี้ส่งผลดีให้กับท่านมากๆค่ะหรือในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านอาจจะทำงานนะคะที่จิรากล่าวมานะคะร่วมกับคู่ครองคนรักของท่านก็เป็นไปได้และในช่วงระยะเวลานี้นะคะตรงจุดนี้ก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงเลยนะคะ และในเรื่องของการงานตรงจุดนี้นะคะ ท่านก็มีนะคะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะให้การสนับสนุนท่าน ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเห็นความสามารถของท่าน ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะอุปถัมภ์ท่านนะคะในเรื่องของการงานและผลประโยชน์ตรงนี้เป็นอย่างดีเลยนะคะนี่ก็เป็นโชคอีกโชคหนึ่งนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะเพราะการงานของคนเรานะคะจะประสบความสำเร็จนะคะก็ด้วยความสามารถด้วยความขยันหมั่นเพียรของเรานะคะแต่ถ้าขาดผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะคะการงานเราก็จะไม่ค่อยรุ่งโรจน์นะคะแต่ในเมื่อตรงจุดนี้ค่ะท่านมีตรงนี้ด้วยนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะลุยงานเต็มที่นะคะลงมือทำเลยนะคะอย่างสุดความสามารถเลยนะคะ และหลังจากนั้นต่อมานะคะวันที่2มีนาคมค่ะดาวพระพุธดวงนี้นะคะก็โคจรเข้าไปอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์และก็ดาวพระพฤหัสอยู่ในภพสุภะเช่นกันนะคะก็หมายความว่านะคะในช่วงตั้งแต่วันที่2มีนาคมเป็นต้นไปนะคะท่านผู้ชมนะคะก็จะเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็เข้าไปสัมผัสหรือเข้าไปลุยด้วยตัวของท่านเองนะคะรวมถึงนะคะอาจจะมีญาติพี่น้องของท่านก็เข้ามาช่วยการงานตรงจุดนี้นะคะให้เป็นไปในทางที่ดีนะคะแสดงว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะมีโชคลาภเนืองนองมากๆเลยนะคะไม่ว่าท่านจะจับอะไรท่านจะทำงานธุรกิจอะไรนะคะส่งเสริมท่านไปในทางที่การงานก็มั่นคงมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือเกื้อกูลมีคนรักนะคะคอยช่วยงานท่านมีหุ้นส่วนที่ดีมีบริษัทห้างร้านที่มีความมั่นคงและก็มีความน่าเชื่อถือในธุรกิจการงานนั้นๆเข้ามาช่วยท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะส่งผลดีให้กับท่านมากๆนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะคำพยากรณ์ก็จะได้มีความใกล้เคียงมากกว่านะคะและในคลิปนี้นะคะก็เป็นเพียงนำเอาลัคนาราศีมิถุนค่ะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับชีวิตของท่านไปปรับกับการงานของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะก็ขอให้กำลังใจชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะไม่ท้อแท้ไม่สิ้นหวังนะคะสร้างกำลังใจให้ตัวเองแล้วก็ลุกขึ้นมาค่ะดวงดาวนะคะมีเกณฑ์การโคจรไปได้เด่นไปได้ดีแล้วนะคะชีวิตของท่านกำลังจะรุ่งโรจน์ค่ะนะคะขอให้มีกำลังใจแล้วก็สู้ๆต่อไปนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ